สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอน้ำผึ้งมะนาวสองสูตรครับ สูตรที่หนึ่งครับ น้ำเปล่าน้ำตาลทรายไม่ฟอกน้ำผึ้งน้ำมะนาวคั้นสดและเกลือป่น ต้มน้ำ หนึ่งพันมิลลิลิตร จนเดือดแล้วปิดเตาครับ เทใส่ลงในโถผสม หรือจะผสมในหม้อเดิมก็ได้ครับ เติมน้ำตาลทรายไม่ฟอก หนึ่งร้อย กรัม เกลือครึ่งช้อนชา คนให้น้ำตาลละลายครับ เติมน้ำผึ้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม คนให้ละลายเข้ากันแล้วเติมน้ำมะนาวคั้นสด ห้าสิบ กรัมครับ คนให้เข้ากันครับแล้วเทใส่เหยือกเก็บไว้ในตู้เย็น ผสมไว้ดื่มวันต่อวันเก็บได้ประมาณสองวันครับ หรือจะเสิร์ฟพร้อมน้ำแข็งก็ได้ครับ บรรจุขวด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ได้ประมาณ สี่ ขวด ไม่ควรเก็บไว้หลายวันรสชาติจะเปลี่ยนครับ สูตรที่สองก็ใช้น้ำเปล่า น้ำตาลทรายไม่ฟอก น้ำผึ้ง เกลือและมะนาวผงครับ ต้มน้ำ หนึ่งพันมิลลิลิตร จนเดือดก็ปิดเตา เทน้ำใส่โถสำหรับผสม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม เกลือครึ่งช้อนชา น้ำผึ้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม คนจนละลายแล้วก็เติมผงมะนาว สามช้อนโต๊ะครับ คนจนทุกอย่างละลายก็จะได้ประมาณนี้ครับ บรรจุใส่ขวด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ได้สี่ขวด เก็บไว้ได้หลายวันรสชาติจะไม่เปลี่ยนครับ สูตรใช้มะนาวผงเหมาะสำหรับทำขายแต่จะมีกลิ่นเปลือกมะนาวนิดหน่อยครับ แบบมะนาวคั้นสดเหมาะสำหรับดื่มวันต่อวัน เก็บไว้ได้ประมาณสองวันครับ เปรียบเทียบระหว่างสองสูตรสีไม่แตกต่างกันมาก มะนาวสดจะอร่อยกว่า แบบมะนาวผงจะมีกลิ่นนิดหน่อย เลือกใช้ตามความเหมาะสมครับ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ